อันนี้ปักหลังสวัสดีค่ะ ต่อบาทให้แล้วค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเฟื่องบุญชูชาแนลนะคะ
ค่ะ ใช้ ใช่ค่ะ คุณเลิฟเลิฟเสียงย่าหนิงจะ
นี่นะคะ
เย็นหวานเนาะ <laughs> ค่ะ เสียงเปลี่ยนเลยคะ ก็ คงจะเมื่อเช้านี้เจ็บคออยู่นะคะ ค่ะ คุณวิชาญสวัสดีค่ะย่าหนิงคนสวยสวัสดีค่ะ
พี่มานะ
คุณวิชาญค่ะ
ระวังยางกล้วยเปื้อนเสื้อนะพี่ซักไม่ออกนะ
หนาวไหม ไหมย่าหนิงหนาวค่ะ แต่ก็ยังดีกว่าเมื่อวานนี้ค่ะ เมื่อวานนี้หนาวมากเพราะแดดไม่ออก วันนี้เห็นแสงแดดอยู่ไม่หนาวเท่าไหร่ค่ะ วันนี้จะไม่หนาวเท่าไหร่นะคะ ค่ะ
มันนอกบอกว่าเอาไปไว้ในแก่นะ
เอาไว้ในแจนะเราก็ฮุบออกไปจุดข้างนอกคุณเหรอวะ เฟื่องบุญชูไปช่วย
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่ดาแฟมิลี่นะคะ
โอ้ยมะละกอก็เป็นตะตำเถอะเนาะนี่ เป็นตะตำแซ่บแต่พะหุ่งนะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ช่วยกันเลยพี่น้องเลยคนละไม้คนละมือครับ ครับผม
ตอนที่ย่าหนิงกับย่าอาชีสได้ก็เอากองไว้ตรงนี้
ครับ เดี๋ยวต้องหามุมกันนะพี่น้อง
ป้ามุมญี่ปุ่นบ่ โอ้คุณเนาะมุมเจ้าเนาะ
มุมไก่แท้สิ
โอ้ เอามุมไก่คักแหน่แท้
อุ้ยหนามเด้ออันหนามหนามหญ้าอัน หญ้าไม่รู้ว่าหญ้าอะไรหญ้านี่ลุงบอก
ปักข่อยละมือนั่น
เอาไปทีละน้อย
ปักมือข่อยละมือนั่น
ถ้ารู้ก็ได้เอาอันได้เอาแต่เนาะได้เอาถุงมือมาเนาะ
อืม
เออยกตรงนั้นเอาไปทางแจที่ท้ายเลย
จ้า
เอาไปลงทางท้ายเลยเออเอายกตั้งนี่ละไปตั้งกล้องไว้นำกัน
ปวดตั้งแต่ร่อนน้ำบ่เอา
เออเอา เอออันเดียวตัวนี้ผมจะเก็บต่างหาก เออพี่น้องไงช่วยกันพี่น้องไง มันมีหลุมอยู่สุดท้ายนะเออ
โอ้ยหนาม น้ำมาย่า อันนี้หนาม
ระวังเหยียบน้ำเด้อ เออขอโทษขอโทษด้วยพี่น้องเด้อตั้งข่าวตั้งกล้องกันให้ก่อน อยากให้พี่น้องเห็นน้ำเห็นทางนี้ก็ได้ ทำบ่ไล่พี่น้องเขาบอกโอ้ไปทางไหนมาทางไหนเนาะ
เอาเป็นไปพูดว่าเขาบอกพี่
พี่น้องพี่
ว่าเขาพูดว่าได้ห่วงอยู่บ่
ครับได้แล้วเว้ยได้แล้ว ได้แล้วได้แล้วเอามองนี่แหละเออโอ้ยหมดสมพี่น้องเลย ว้าหมดสมพี่น้องเลย
อยากให้พี่น้องเห็นน้ำ
อยากให้พี่น้องเห็นน้ำ
ให้ FC มาอันซอยเดียว
ครับ กำลังโตแล้ว
ต้นนั้น
พี่น้องเห็นน้ำ
ขนาดตอนนั้นน่ะมาแล้ว
โอ้ยหมดกัดพี่น้องเลย หมดเลย เดี๋ยวปล่อยยกปล่อยไปสิบ่
ไปได้เท่าน้ำ
ระวังหนามเด้อมองนี่มันมีหนามเด้อนี่เด้อ
มาหลาโกยดีเลยเนาะ
หนามเด้อหนามเด้อ เออ หนามเด้อตัวนี้เด้อ
น้ำบอกคะ
หนาม เอาอันนั้นมายางเอา
เอาก็เอาอันเสียบนะแม่ดอ
เห็นอันแม่ด้าเดี๋ยว
นี่ยางไปน้ำเกี้ยน้ำเอาไปสิก่อนเออเกี้ยตัวได้เอาไปสิก่อน
ไม่ได้ถุงมือ
นี่ถุงมือกับยุรถพุ่นแล้ว
จะเอาน้ำนี่เอาไปก้อน
ถุงมือกับยุรถพุ่นแล้ว เดี๋ยวเอาลงมา
เอาไป
พูดในการ
ตอนนี้เอา
เดี๋ยว
ใกล้บ้านใกล้รถ
ฮะ มันจะบอกนางลานออก เดี๋ยวเอาไว้ก็ได้
น้ำร้อนออกแล้วมันจะเกิด
มันก็มาเกะกะ ครับ เดี๋ยวจังสิเรียกไปที่หลังเอาเพื่อน เค เสียงเพลงเสียงลำมาทางไหนเนาะมัน เอาที่สะดวกเลย
ห้าวอยู่บ่ เป็นของห้าวอยู่บ่ อันนี้ไปก่อน
โอ้ยเสียซื้อเลยเด้นี่นะเนาะ
เดี๋ยวไปพูด ไปเท่าน้อย
คุณพัน ถ้าซื้อซิโร่เสมไหมนี่นะ
เอาไปอยู่รถไปดองรถก็มาขายนั่น
โอ้โห มันไม่ทักขึ้นมันค่อยสิวนะมันฟูม
มันตอนนั้นแล้ว
ค่อยพักเลยละ เขาเข้าบ่ายเบิ่งตัวเริ่มมันเฮาเฮาเขาก็จับเบิ้ง
มันบูม คอยจะได้เลย
รถเข้ามาแล้วจับเบิ้งตัวเริ่มมันเฮานั่น
มันเฮาบ่มันเฮาแล้วก็มันเบาหอม
ระวังงูเด้อ
เออ จับเบิ้งตัวเริ่มมันเฮาเฮา
ระวังงูเด้อย่า
ฮะ
งู
พี่มานะกล้วยตัวนั้นเอาลงเลยไอ้กล้วยมันสุกแล้ว เอาลงเลยบอกเดี๋ยวมันต้องจัดมันยืนก่อน
อันฮันน่ะค่อยค้ำไว้นะเอาอ้อสะก้อนเอาท้อนี่อ้อสะก้อนคุณมานา
โอ้สุกแล้วเหรอ โอ้อยากกินกล้วยน้ำดิ
เอาท้อนี่ออกนะค่อยค้ำไว้มันต่ำเขาหันอยู่ แล้วปลดท่อนะออก
เดี๋ยวเดี๋ยว
แล้วมันจะลงมาอยู่
เออโอเคระวังมันทับเด้อระวังมันทับเด้อ
โอ้
เออ โอเคโอเค
โอ้โหหนักมาก แต่ว่าเราก็ต้องระวังไม่ให้มันช้ำนะ โอ้สุดท้ายเกียร์พี่น้อง เอา
เดี๋ยวถุงมือ
ลงที่นี่โอ้ สุกค่าเกียร์ครับผม
แค่ว่าจะไหนซุปเกียร์
ถุงมือทำไมสุดาเกิ
นี่แล้วก็เดี๋ยวมันให้เหรอ
เดี๋ยวเอาให้
เอาปักลงกิน
ผมว่าวางไว้เลยครับ
ถุงมือถุงมือสอง
หรือเปล่าอันนี้
กินก่อนได้ไหม
เอาร้าน
สุดาเนี่ยเสื้อถุงมือนี่
กินก่อนได้ไหมเนี่ย
ฮะ
นี่ถุงมือ
โอ้ถุงมือมี
นะ
พอดีเนาะมันยำจะได้ไม่ปัก
อืม
นี่น้ำเรา
กล้วยสุกลุงพลครับทุกคน
กล้วยลุงพล ใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอ
อ้าว
กล้วยไข่กล้วยไข่
ลูกมันใหญ่ขนาดนี้เหรอ
โอ้มาซิเบอร์เกอร์เขาอยากกินอะไรจะได้ทำแทน
มา
กล้วยลุงพลนะครับ
กล้วยลุงพล
กล้วยลุงพล
ไม่ใช่กล้วยหอม
กล้วยลุงพล
ทองเหรอ
หอมเขียวครับ
ดูสุกเร็วเนาะ
หอมทองค่ะ
หอม
หอมทองหอมเขียวจะเป็นอีกแบบนึง
โอ้ตัวนี้เนี่ยแพงเลยดิ
กล้วยหอมทอง
ผมขออีกลูกหนึ่ง
เซเว่นเขาขายลูก 12บาท
นี่อันนี้กล้วยหอมทองนะคะไม่ใช่หอม
12 บาทอะ
เออ
เขียว
ตัวนี้ใช่ไหมส่งเซเว่นน่ะ
ค่ะนี่แหละค่ะ
ใช่กล้วยหอมทองนี่แหละ
แต่ถ่ายกล้วยนี่ชอบติดเหลือง
บ่
อ๋อพอมันเหลือง
เจ้าไปจะไปถ่ายตอนเพื่อนกินกล้วยนะ
บ้านค่อยนะ บ่เห็นตีดข่อยแฮ
ติดเหลือง
เพราะว่ามันเหลืองเนาะ
งวีบักใหญ่ผู้
ฮะ
อร่อยไหมลุงพนา
อยู่อันข่อยก็เวียหอมทองทั้งเบิดแหละ
หวานหอมบ่ เพราะว่าเขาขายอยู่ในห้าง
เขาปลูกหอมทองทั้งหมดแหละ
เพื่อนจะทำอะไรเพื่อนจะเก็บขยะเฉยๆบ่
ทำให้เรียบร้อยเฉยๆครับ
ทำสวนหย่อม
วันนั้นน่ะมันวิ่งมาทางนี้แหละงู
หอมนี่อันนี้แค่เหลือง
อืม
อุ้ยมะละกอก็สุกแล้วนะคะน่ะ
มันอันนั้นมันออกมาในนั้น
ไหน
มะละกอก็สุกแล้วจริงๆนะคะมันออกมาทางหลังบ้านมันมีรูมันอยู่
มันมีรูนะย่านะ
จ้ามันมีรูมันขึ้นมาทางห้วยนะห้วยพุง
อะไรล่ะมีรู
อะไรคะ
งู
รูน้ำ
งู
แมน
งู
งูน้ำ
งู
งูงู
งูน้ำว่าแมนงูเด้อ
เสื้อไปใส่นอมื่อนี้คือบ่เห็นเสื้อเนาะ
เสือยังบ่ออกแต่อัน
ฮะเสื้อไปใส่นอ
เสือยังบ่ออกแต่ถ้ำ
เสือยังว่าจะ
แม่พี่
เริ่มด้วยช่วยกัน
นี่นะคะก็ร่วมด้วยช่วยกันนะคะ
ช่วยกันเด้อ
ค่ะ
เก็บ
ครับขอบคุณครับ
กวาดพัฒนานะคะมันรกนะคะเนาะ
จ้า เอามา
เดี๋ยวเริ่มต้นอัน
อันนั่งร้านนี่ทำไมไม่รื้อซะ
ผู้ชายไปใส่เนาะ กำลังจะลื้อพี่
คือกำลังสิเบ้าเลย
เตรียมอยู่นี่เด้อเดี๋ยวผมจะลื้อนั่งร้านก่อน
เบลเลอร์
ครับทุกคนก็ประมาณนี้ครับบรรยากาศ
เฮ็ดนั่นเลยมานั่งร้าน
ขอนั่งร้านเหรอ
สวัสดีค่ะทั้งสามท่านนะคะ
อันยังส่วนยากอะเขาก็ได้ยากไปก่อนเลย
มาร่วมด้วยช่วยกันนะคะเนาะ
ทำอะไรนะลูกอย่าซ้
ช่วยกันคนละไม้คนละมือ
เอาแล้วเอาแล้ว
ำ
อะไรอะไร
ต้นกาแฟ
โอ้ยต้นกาแฟนะลุงมานะ
โอ้ยไม่เอาแล้วผม
ก็ถามแน่บ่
โอ้ยเนาะ
ฟันอะไรก็เนาะ
เม
ต้นกาแฟมันเป็นกาแฟมันเป็นหมากแล้วเป็นดอก
ไม่รู้จักต้นกาแฟเหรอคะ
ค่ะ
แล้ว
สงสัยเคยแต่กินกาแฟ
สวัสดีค่ะต่อบัตรให้แล้วค่ะขอบคุณมากค่ะ
กระป๋องนะคะไม่เคยมีกาแฟต้นแบบนี้เนาะ
ใช่ค่ะคุณเลิฟเลิฟโอ้
เพื่อ ทำความ สะอาด
ขอบคุณนะคะย่าอ่านซ้ำ
ตรงนี้เรามารอบกองไฟกลางคืนได้เนาะ
ย่าอ่านซ้ำขอบคุณนะคะ
ค่ะ
แจ๋วเลยเนาะแถวนี้เนาะ
ต้องเก็บกวาดก่อนค่ะเก็บกวาดก่อน
คุณเครือวัน
อืม
ใช่ไหมคะ
จะได้มีที่นั่ง
ดูแล้วไม่ต้องถม
มันสุกแล้วพี่เฟื่อง
คุณเครือวันขอบคุณค่ะส่งหัวใจ
ดินก็ได้คือเราทำความสะอาด
สุกเหลือง
สีชมพู
เกลี้ยง
ค่ะ
มาให้ย่าขอบคุณนะคะคุณเครือวันค่ะ
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกดติดตาม
โอ้ยมันมีแซฟถ้ามีแฮนเป็นกล่อมไหมพี่
ชิมได้นะกล้วยอร่อยมากเลย
ให้แม่ดาแฟมิลี่ด้วยนะคะ
ขออนุญาตชิมนะคะลุงหนึ่งอัน
ขอบพระคุณมากค่ะ
ค่ะต้องใส่เสื้อสองตัวค่ะ
ลูก อันนี้
ป้องกันให้ ไว้ก่อนค่ะค่ะคุณนกค่ะไม่ได้ว่าใส่สองตัวแล้วใส่เขาสามตัวพอแล้วนี่ ใส่สามตัวเลยนี่
คือทรายไปใส่มะนาว
สองตัวสามตัวเลยค่ะ <laughs> นี่ค่ะ
ไม่เป็นไรพี่มนายกไม่ได้
ยกไม่ได้หรอก เพราะว่าเดี๋ยวลูก
ค่ะ
ไม่
คุณเล้าคำขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะคุณเล้าคำค่ะ
เอาฝั่งนี้
ขอบคุณค่ะรอยยิ้มและโอ้
คือหลายอันใช่ไหมดา
สองท่อนแล้วตอนนี้
กาแฟน้ำชา
คือหลายอันใช่ไหม
หลายค่ะ
แล้วก็แมงผีเสื้อด้วยบอส่งมาให้ย่าหนิงนี่คุณเหลาคำขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะย่าหนิงวันนี้กก
ฟ้าเขามีโทรศัพท์อย่างหลายแถ สวัสดีค่ะสวัสดีนะคะ
กินด้วยจ้ะแม่พี่
อกหนาวบอ ค่ะคุณพิสมัยหนาวแต่ไม่หนาวเท่าเมื่อวานนี้
สู้ๆเด้อแม่ดาขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะมาให้กำลังใจแม่ดาแฟมิลี่ด้วยนะคะ
วันนี้หนาวแต่ก็ไม่เท่าเมื่อวานนี้
ของยกให้ยาย
นี่ค่ะ
เมื่อวานนี้มันไม่มี
ออกก่อน
แม่ดา
แดดวันนี้มันมีแดดค่ะถึงจะหนาวก็แดดอ่อนแล้วก็อุ่นแล้ว
สวัสดีค่ะคุณหลาวคำ
ช่วยเต็มที่อยู่
ค่ะ
คุณบุญทัน
แล้วค่ะ
คุณละวี
กินกล้วยแล้วไม่
ละ
ก็คือ
ดีนะ
วิวัน
บรรยากาศล่าสุดครับทุก
ตัวนี้แยก
นะคะขอขอบคุณ
คนช่วยกันทำความ
ลงแล้วนะ
นะคะคุณละวิวันนะคะส่ง
สะอาดหลังบ้านลุงพลครับให้สะอาด
ลงแล้วไป
หัวใจ
เกลี้ยงนะฮะ
ช่วยกดให้แม่ดาแฟมิลี่ด้วยนะคะ
ส่ง
แต่เป็นบ่ห่างต้นกาแฟอย่าเป็นตะกลางอยู่
โชว์นิ้วมานะคะนิ้วรักนิ้วสู้แล้วก็
ว่าสุก
ขอบคุณ
สวัสดี
บึกคือ
สำหรับคลิปนี้ครับผม
ค่ะจาก
เอาลูกมะนาวสอยๆอันนี้ออกมาคือจะได้ห่อ
คุณการจมาศนะคะ สวัสดีค่ะ
มันยังบ่สุกคักเลยพี่น้อง
ส่ง รอยยิ้มมาให้ขอบคุณนะคะคุณการจมาศค่ะ
มันยังคักมัน
หนาวไหมคะย่าหนาวค่ะแต่ก็อุ่นแล้วแดดออกแล้วค่ะ กดให้แล้วค่ะนะคะย่าหนิงขอบคุณมากค่ะ คุณภาษาอังกฤษค่ะคุณสายหยุดขอบคุณค่ะที่ส่งหัวใจพลังบวกมาให้คุณญี่ปุ่นนะนี่ <laughs> ถ้าตัวญี่ปุ่นก็จะอ่านเป็นคุณญี่ปุ่นนะคะคุณญี่ปุ่นขอบคุณนะคะ ขอขอบคุณนะคะที่ส่งหัวใจพลังบวกมาให้คุณภาษาอังกฤษนะคะขอบคุณค่ะส่งหัวใจสีแดงมาให้ค่ะ ค่ะย่าหนิงสวยมากค่ะขอบคุณค่ะคุณภาษาอังกฤษค่ะ
เดี๋ยวแม่พีจะช่วยขอยกนั่งร้านก่อนนะคะ
<laughs> อ่านไม่ได้ก็คุณภาษาอังกฤษนะคะค่ะคุณสายหยุดสวยทุกวันย่าหนิงขอบคุณค่ะคุณสายหยุดค่ะคุณณัฐดาส่งหัวใจบวกมาให้ขอบคุณค่ะ คุณดวงดีสวัสดีย่าหนิงสวัสดีค่ะคุณดวงดีค่ะ นี่ก็ คุณญี่ปุ่นนะคะขอบคุณหัวใจพลังบวกค่ะคุณวิภานีย่าหนิงบอกมานาอย่าทำ
นั่น
เลยเดี๋ยวก็ปวดหลังอีก
ครับผม
จ้ะ
พอได้อยู่ครับผม
ค่ะคุณวิชาญย่าหนิงทำสวนบ้านใคร
ไว้นี่ก่อน
ระวังดำนะ <laughs> โอ้ยมันบ่ดำดอกให้มันดำโลดดำฝรั่งยิ่งชอบ <laughs> คุณไหมค่ะย่าหนิงสวยนางงามเลย <laughs> ขอบคุณค่ะส่งหัวใจบวกมาให้ขอบคุณค่ะคุณสุเทพจะทำอะไรกันครับอ๋อจะทำเป็นสวนหย่อมนะมาคะสวนหย่อมสวนนั่งเล่น
ครับผมเดี๋ยวนะครับเดี๋ยว
ค่ะ ก็ขอบคุณนะคะ
เตียงไหมเอาไปนอนแบบนี้
ค่ะ ขอขอบคุณค่ะคุณพี่ประวิตรคุณพี่นาลีค่ะ ขอบคุณค่ะตอนนี้กำลังรื้อนั่งร้านแล้วก็พัฒนาตรงนี้ให้สะอาดแปลนสะอาดนะคะ
จับไปแล้ว
ช่วยกันทำความสะอาดหลังบ้านลุงพลครับทุกคน
จับไป
ไม่ทำไม่ไปไหนล่ะ
<coughs> เดี๋ยวผมใส่ขวดกองไว้แล้วเอาไปถิ่มขยะต่างหาก ขวดกองไว้เดี๋ยวผมจะเอาอันนั้นมาเก็บ เอาถุงมาเก็บ
ค่ะ
เออ
คุณสายน้ำชาแนลเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ วารีจ้าค่ะขอบคุณค่ะนี่ก็ภาษาอังกฤษนะคะส่งหัวใจพลังบวกและหัวใจสีแดงมาให้ขอบคุณนะคะ
มา ทีนี้เราเอา อันนี้ออกไปก่อน
เอาไปทิ้งตรงไหนอ่ะ
อยู่ข้างหลังมันจะมีหลุมหน่อยมันเป็นหลุมอยู่ จะมีหลุมเขาเอาไปถิ่มตามหลุมนั่นแหละ เดี๋ยว
ก็เจ้าก็เอายับมาทีละมันก็
ได้เลื่อนไปเลยครับ เลื่อนไปเลย
เราจะมาทำตรงนี้ ตรงนี้เป็นน้ำ
ผู้พักผู้งามผู้คน
มันยากเหรอ
ให้เป็น จ้า มันต้องได้เหล็กขาดเนาะมันหยางเนาะลุงท่าน
คาดบอเดี๋ยวผมไปหาให้
นี่มันหยางนี่เป็นนะ จ้า
คาดเนาะ
ไม่ได้
ผมเห็นอยู่ใส่เนาะคาดเนาะ
จ้า ขาดมันหยางแล้วมันหนัก เขาไปโรงเรียน
แล้วก็ทอดเป็ดทอดไก่
ถ้าแกงจำปาข้าวแกงจำปาน่ะจะตอนเย็น จ้า จะเลิกเรียนมาตอนเช้าเขาไปโรงเรียนเขาติดเรียนหมดเลย จ้า เอาแบบนี้เอากลุ่มแม่บ้านรำตอนเช้า ตอนเย็นให้แก๊งต้นจำปารำ
ไม่ได้แน่ ตรงนี้จะเป็นหนาม
เพราะว่ามันไม่ได้สุกมัน
โอ้โทรศัพท์
ไม่ใช่วันเสาร์น่ะ
ระวังน้ำตามมือเด้อระวังเด้อ
จ้า ถ้าเขาลง เขาปิดโรงเรียน จ้าได้เอาชาวบ้านเราได้ จ้า จ้าจ้าจ้า ค่ะ กินเขาได้จะถูกเนาะ นี่เหรอ อันนี้อ่ะมันนั้นแหละ เอามาสูบนี่นะ
ต้นไม้ใดที่บ่มั่นใจห้ามตัดเด้อไอเด้อ
ถามย่าก่อนเด้อ
เพราะว่ามัน
ถามย่าก่อนเด้อ
ขอบคุณนะคะคุณภาษาอังกฤษที่
ความ เดี๋ยวผมไปหาคาดมาให้ก่อนเนอะ
วิภาวีโอ้ย
ค่ะ
คาดเนาะ
บางกล้องเขา
จ้า อันนี้นะให้ อันแถวนี้นะเฮาสิพาเด็กปลูกกันต้นมะเขือต้นมะพริกนี่นะ
โอ้
เฮาสิได้เก็บกิน อันเฮาปลูกมันได้น้ำมันได้น้ำได้ลุงอยู่นะเฮาละโหด งามแท้ได้ปีกายเฮาก็เก็บนี่เด็ก
ขอบคุณนะคะ
เก็บ
ย่าหนิงบอก
เก็บสูงโก้เฮานี่
ย่าหนิงบอกได้ไหมว่าอายุเท่าไหร่แล้ว
สูงโก้ไว้เขาลุงป้าแต่ว่าเฮานี่แหละ
แต่ทำไมดูสวย
เก็บเอา
มากรักย่าหนิง <laughs> โอ้ย่าหนิง52 ปีค่ะบอกได้สิคะ52 ปีค่ะ คุณวิภาวีขอบคุณนะคะคุณวิภาวีหัวใจสีชมพู แล้วก็โชว์นิ้วเยี่ยมมาให้ย่าหนิงขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะภาษาญี่ปุ่น ขอบคุณนะคะคุณญี่ปุ่นค่ะส่งรอยยิ้มตุ๊กตา มาให้ขอบคุณนะคะ คุณป้อมสุรามาศขอบคุณนะคะส่งหัวใจพลังบวกมาให้นะคะขอขอบคุณนะคะ เดี๋ยวย่าก็จะไปอยู่ตรงนู้นก่อน
สวัสดีค่ะ ร่วมด้วยช่วยกันนะคะคนละไม้คนละมือ
คุณ
สวัสดีนะคะทั้งสองท่านนะคะ
ขอบคุณนะคะคุณเพียงจันทร์
คุณอะไรเนาะเข้ามากดไลค์ให้กำลัง
ตามมาบอก นะคะ
ให้แม่ดาแล้วนะคะขอบคุณนะคะ
ตามมา
ขอบคุณค่ะ
ย่าหนิงคนสวยขอบคุณค่ะคุณลำไยค่ะ
สวัสดี ค่ะ
ใส่เสื้อ
FC ทุกท่าน
หวานเหมือน
สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านนะคะ
ย่า เลย
แม่ดาขอพัฒนาก่อนนะคะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ถ้าไงก็คุยกันไปในช่องก่อนนะคะ
ย่าอาชีโทรศัพท์
เดี๋ยวเราช่วยกันทำความสะอาดก่อน
ขอบคุณค่ะ คุณบุญยืนขอบคุณนะคะ ส่งหัวใจพลังบวกมาให้
แม่ดีดีจ้ะ
ขอบคุณนะคะ
ช่วยลุงป้าหน่อยเด้อ
จ้าร้อยเดียวค่ะค่ะขอบคุณค่ะคุณประภาค่ะ
แม่ช่วยหนาวโอ้ยลุงป้า
นี่ก็เป็นบรรยากาศครับทุกคน
ให้
ช่วยกันคนละไม้คนละมือนะ
คุณคำค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ทำความสะอาดหลังบ้านลุงพลนะครับ
ส่งหัวใจสีแดงมาให้นะคะขอขอบ
นะคะ FC เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวมาอ่านนะคะ ทักทายกันก่อนนะคะ
เสียมอันนี้นะ ไปซื้อเสียมอันนี้อยู่
โอ้โห เยี่ยเย่เยี่ยเย่ ดีใจจัง เยี่ยเย่เยี่ยเย่ดีใจจังมีคนหลง โอ้ยดีดีดีใจดีใจมีคนหลง อุ้ยยังไม่นี่ฉันจะใส่นี่เจ้ายิ่งหลงขนาดนี้เจ้ายังหลงแล้วนี่ยิ่งหลงหว่า เจ้ามาเจอ มาถม
สอนไหมนี่เสื้อ ต้อง <laughs> ผู้ชายได้มาสวยหาม เนาะพี่บัว
ไอ้ผู้ชายผู้หญิงยกไม่ไหวหรอกแม่
ต้น
ขอบคุณคุณเรไรนะคะ
จ้า สนามบอลบอก เออ จะทำปลูกผักนะ
สวัสดีค่ะ
จะปลูกผักปลูกผักปลูกผักสวนครัวเรานี่แหละ
คุณรัช ดานะคะ
ให้มันเป็นให้มันสะอาดสะอ้าน
พี่ทีขอ
มันรก ก็เลยพาทำกันทำความทำสะอาด
มาเดินสายหูฟังมา เข้ามากดไลค์ให้แล้วนะคะ
เดี๋ยวป้าแตนจะทำ
ขอบคุณค่ะ
สวนหย่อมแต่ว่าลุงทำให้แล้ว <laughs> สวนหย่อม ก็เลยไม่ได้ทำ
ใช่ยาย
ก็จะปลูก
เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ
ไม่งั้นเสร็จ
ขอบคุณค่ะเราก็ร่วมด้วยช่วยกันนะคะ FC
เนี่ยต้องหาผู้ชายมาช่วยยกค่ะ เนี่ย
ให้น้องก้าวไหมน้องก้าวช่วยยกอันนี้นะลูกอะไรแม่ถือกล้องให้
มายกขึ้นบ่าผมเลย
เอาแบบนั้นเลยบ่ไง
มันหนักนะเอ็นไน มันปวดเอวมันไม่คุ้มค่านะ
อ่ะ มันต้องในไงเพราะว่าเรายกไม่ไหวอยู่แล้ว
ว่าผู้ชายช่วยยก ไม่เป็นไรน้องก้าวเพราะเอ็นไนจะเอาคนเดียว
เอาบ่เอาซะ
เฮ้ยไม่เป็นไรเกรงใจ
เก่งใจเหมือนกัน
เอามาสี่หาคนก็มาโอ้เมนบนน้อง
มันเบาอยู่
เฮ้ยมันเบาอยู่มันน้องก้าว
โกโก้ไลท์บอกว่ามันเบาอยู่นะคะ
เราตั้งหลายคนแล้วล่ะเก้า
ผู้หญิงถึงยกไม่ขึ้นนะผู้ชายยกขึ้น
เอาลอง
เอาดู
ลองดูลองดู
จะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย
ผู้หญิงหรือผู้ชายใครจะเก่ง
มันสิเจ็บอยู่บ่
โอ้โห
เดี๋ยว
เดี๋ยวทับมือน้องก้าวนะ
โอ้ยไม่ได้หนักนิดไม่ได้หนักนิดหน่อยเลย
โอ้โห ไม่ได้หนักนิดหน่อยเนาะ
หนักมาก
นิดหน่อยยกแทบไม่ขึ้นนะ
บอกว่าไม่ได้หนักนิดหน่อยนะคะ
รอเล่นใส่กัน
โอ้ยเอาไปให้ถึงเลย
ตุ้มตาม ตุ้มตาม ค้อนตีก็ตะปูมาให้แน่ หาอยู่ในบ้านนี่ละ อยู่ทางพี่ชัยไปถามพี่ชัยนู่น ค้อนตีตะปูเด้อ ไหนเอาไปสุดท้ายจังแก่ไหน โอ้ย พี่มานะ งานเข้าแล้วนี่พี่นะ
นั่นไง แม่ พี่มานา
โอ้ยเนาะ
มา
บอแมน
ไม่ยังมาเนี่ย
ตะปูเดี๋ยว
บ่มีเดี๋ยว
แต่อันเล็กอันนี้น่ะ
เอาตะปูห้อมบ่
ตะปูอยู่ในสังกะสีอย่างนั้นโอ้ยพี่มานาเลย ไม่เป็นไรเดี๋ยว
อันนี้น่ะเล็กอยู่
เตะต่อไหม
สู้สู้นาน
กินกล้วยก่อน
เรา
แฮม
ทำอะไรกันคะเพิ่งเข้ามาพอดี จะทำเป็นสวน ผักนะคะสวนผักปลูกพริกปลูก มะเขือไว้ทานนะคะ ตรงนี้นะ ทำเป็นเขาเรียกว่าสวนครัวนะ
อ่ะ ตะปูก็ขี้ขนิมคัก
แม่ใหญ่แม่ใหญ่กอจา
บ่ล่ะ
จางหวาง
โอ้ยตายกู
ได้บ่ลุงพัน
รวมพลังเป็นหนึ่งเดียวกันกับเราต้องชนะ
งานเข่าอีกแล้ว แม่พี่เดี๋ยวแล้ว
โอ้นี่คาดมาดิคาดไม่ถึง
อ่ะตูมตามไว้อันนี้
ตั้งกล้อง
ค้อนค้อน
หายไปไหน
ตูมตามมาขึ้นที่เก่า
ไม่มันเหลืออีกท่านนี่นี่เฮ้ย
เออเหลืออีกท่อนนะ
อืม
ค้อนนึงนะ
ดีเป็นฟืนเลย
สวัสดีจ้าน้องซันสวัสดีรอบนะคะ น่ารักค่ะป้ากดให้แล้วค่ะขอบคุณค่ะ คุณพัฒนารี เอ้าไซล่ะ พาดไปไซล่ะ มันเป็นหยัง
ขอนั่งพักก่อนแป๊บหนึ่งนะคะ
ดูมะละกอ
แป๊บหนึ่งก่อนเด้อ
เดี๋ยว
เดี๋ยวให้เขากองไว้ก่อน